มาดูตัวอย่างนะคะเวกเตอร์อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะจงหาขนาดผลบวกของเวกเตอร์ c เท่ากับ a บวกนะเวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b นะคะเพราะฉะนั้นขนาดของเวกเตอร์นะคะเขาเขียนมาให้ขนาดนี้นะคะก็ดีเลยนะคะง่ายทีนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องรูปภาพก่อนนะคะเราจะเห็นว่าลูกศรนะคะปลายลูกศรนะคะนั่นก็คือของเวกเตอร์ A นะคะถ้าเราดูให้ดีนะคะเขาคือจุดนะคะเริ่มต้นเนาะ นะคะและจุด สุดท้ายนะคะสิ่งแรกที่เราต้องพิจารณาก็คือหัวลูกศรนะคะ จากท้ายนะคะไปยังหัวนะคะหัวลูกศรต่อท้ายนะคะเวกเตอร์ B และหัวลูกศรก็ต่อลงมาณตำแหน่งสุดท้ายนะคะแสดงทิศทางของมันอย่างชัดเจนนะคะดังนั้นเองเนี่ยนะคะก็จะได้ว่าเวกเตอร์ A นะคะ บวกเวกเตอร์ B นะก็จะเท่ากับเวกเตอร์ C สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือมุม นะคะมุมเซตาเป็น มุมนะคะที่เวกเตอร์ A นะคะกระทำ กับเวกเตอร์ B นะคะดังนั้นเองเนี่ยมุมนี้นะเราต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ นะ มันต่ออย่างนี้นะคะต่อมาอย่างนี้ ขอโทษนะคะ เป็นเซตาอย่างนี้นะคะ นะผล ที่ได้นะคะก็คือเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเวกเตอร์ c นะคะตามรูปเรามาดูซิว่าการคำนวณเราจะคำนวณแบบไหนนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ถ้าเราสร้างนะคะสร้างนะคะแกนมันขึ้นมานะคะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะคะตรงนี้เป็นเส้นป่านี้นะคะแกนนี้อยู่ในแนวแกน y นะคะและแนวนี้อยู่ในแนวแกน x นะคะเวกเตอร์ b เนี่ยเขาเอียงนะคะเขาเอียงอยู่อย่างนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะหาขนาดเขาได้นะคะหาขนาดเขาได้เพราะเขาทำมุมเซตาแต่หลักการคิดในเรื่องการรวมเวกเตอร์เนี่ยนะคะที่เราเรียนมาเนี่ยมันหามาอย่างนี้ค่ะ เราต้องแตกนะคะแตกนะคะเวกเตอร์ b เนี่ยให้เข้าไปยังแกน x แกน y นะคะเข้าไปยังแกน x แกน y อันที่หนึ่งนะคะ แตก เวกเตอร์ b นะคะเข้า แกน x และแกน y เพราะว่าเวกเตอร์ a นั้นอยู่ในแนวแกน x อยู่แล้วนะคะอยู่ในแนวแกน x อยู่แล้วนะคะอย่างที่สองนะคะ อย่างที่สอง เมื่อแตกแกนแล้วนะคะเราจะใช้หลัก พีทา กอรัสนะคะในการ หาเวกเตอร์นะคะหาขนาดของเวกเตอร์ก่อนนะคะเวกเตอร์ c นะคะหาขนาดของเวกเตอร์ c ก่อนนะ นะคะ นี้เรามาดูนะคะว่าเขา คิดกันอย่างไรนะคะ มาดูค่ะในแนวแกน x เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่า b นะ b นะคะแตกลงมานะคะแตกแตกแกนลงมาเป็นเงานี้นะคะตามเส้นเงานี้นะคะอย่างที่บอกว่าเหมือนเราเอาไฟฉายมาตั้งไว้หนึ่งอันนะคะฉายภาพเราก็จะได้เงาในนี้นะคะเงาที่ตกลงมาในแนวแกน x นี้นะคะเงาที่ตกมาในแนวแกน x นี้มีค่าเท่ากับนะคะขนาดของเวกเตอร์ b คูณกับ cos เซตานะคะใกล้ cos ไกล sin นะคะ ในขณะที่แกน y นะคะ เหมือนกันนะคะแตกเข้ามาในนี้นะคะก็คือค่าในแนวนี้แกนนี้นะคะ เนาะค่ะก็คือตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นขนาดของเวกเตอร์ b คูณ sin เซตานะคะคูณ sin เซตา นะคะเราจะได้ว่าแกน x นะคะมีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ a นะคะลบด้วยนะคะ ขนาดของเวกเตอร์ b คูณ cos เซตาทำไมถึงติดลบทำไมถึงติดลบนะคะกลับมาดูค่ะลูกศรของมันเงาของมันเมื่อฉายมาแล้วลูกศรมันชี้ไปด้านเอียงนี้ใช่ไหมคะงั้นเงาของมันก็ชี้ไปด้านนะคะจากขวาไปซ้ายนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยนะคะการบวกผลรวมเวกเตอร์จะเห็นว่านะคะปลายลูกศรเนี่ยนะคะของเวกเตอร์ A เนี่ยจะซ้ายไปขวานะคะในขณะที่ นะคะเวกเตอร์ B ที่อยู่ในแนวแกน x นั้นเคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายนั้นปลายลูกศรอยู่ตรงนี้ดังนั้นผลรวมของมันเนี่ยนะคะก็ต้องคิดทิศทางด้วยนะคะนะคะอยู่ในแนวแกน x นี้ก็ได้เป็นลบนะคะลบ b นะคะขนาดของเวกเตอร์ b คูณกับ cos เซตาในขณะที่แกน y นั้นเวกเตอร์ a นะคะไม่มีนะคะดังนั้นเองเนี่ยนะคะก็จะได้ว่า b sin เซตา b sin เซตาถ้าเราวาดรูปอีกรูปหนึ่งนะคะเราจะได้อย่างนี้ค่ะ นั่นไง นะคะตรงนี้ ตั้งฉากเลยนะคะตรงนี้ตั้งฉากเลยนะคะตรงนี้ก็จะได้อย่างนี้ออกมานะคะก็เวกเตอร์ c นะคะซึ่งก็เหมือนกับรูปนี้นะคะตรงนี้นะคะ เราได้ขนาดนี้ออกมาเนาะเราก็จะได้เวกเตอร์ c แล้วมุมตรงนี้เป็น มุมฉากนะคะเราก็ใช้หลักของพีทาโกรัสนะคะพีทาโกรัสนี่นะคะ นะคะ cos เซตานะคะ ทีนี้ก่อนไปถึงหลักพีทาโกรัสเนี่ยนะคะ บางครั้งนะคะโจทย์จะหาว่าจงหาเวกเตอร์ c นะคะจงหาเวกเตอร์ c เราก็สามารถ ใส่อยู่ในรูปของเวกเตอร์ก็ได้เพราะเรารู้แล้วค่านี้ค่าในแนวแกน x นะคะและนี่คือค่าในแนวแกน y นะคะในรูปนี้เป็นการ พิจารณาพิจารณาเวกเตอร์ในสองมิตินะคะเราก็ได้เป็น cx นะคะก็เป็นเทอมนี้นะคะส่วน cy ก็เป็นเทอมนี้นะคะดังนั้นขนาดของเวกเตอร์ c หาได้ไหมหาได้นะคะก็เอานะคะก็เอา cx กำลังสองบวก cy กำลังสองนะคะ square root นะคะก็จะได้ขนาดเวกเตอร์ c ออกมานะคะ นะจากรูปนี้ได้ขนาดของเวกเตอร์ c ออกมาแล้วเราจะทำยังไงนะคะเราก็แล้วเราจะหาค่าขนาดได้ยังไงนะคะเราเอา cx นะคะมายกกำลังสองก่อนในที่นี้ก็คือ absolute a นะคะ เนาะ นะคะ ลบด้วย absolute b นะ cos theta นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองเราก็จะได้เป็น นะคะ นะ นะคะบวกนะคะลบด้วยสอง a b นะ cos เซตา ในขณะที่ cy กำลังสองนะคะก็จะได้เป็น นะคะ absolute b sin เซตานะก็ได้เป็น นะคะ เอาค่าในสมการนี้นะคะอันนี้สมมติให้เป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สองและสมการที่สามนะคะเอาค่า ใน สมการ ที่สองและสามนะคะไปแทน ในสมการ ที่หนึ่ง นะคะ เขียนได้เลยเขียนได้มานะคะ ไว้ก่อนนะคะ เขียนกว้างๆไว้นะคะเพื่อ เพื่อเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเทอมนี้นะคะเราดึงนะคะได้ออกมาเป็นนะคะ นะคะดูเทอมนี้ ในวงเล็บนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะดูลูกศรดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ c ที่ได้นะคะของการบวกเวกเตอร์แบบนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ square root อือฮึ นะคะ ขนาดของเวกเตอร์ A กำลังสองลบนะคะ เนาะ สอง เอ B นะ cos เซตาบวก b นะคะกำลังสองนะ เราก็ได้ผลตัวนี้ออกมาหรือบางคนคุ้นเคยกับเทอมแบบนี้นะคะ นะ นะคะหรือเขียนในรูปเทอมที่ทุกคนนะคะเข้าใจนะเข้าใจ เท่ากับนะคะ นะคะก็เป็นเทอมนี้นะคะเพราะฉะนั้นการบวกเวกเตอร์ที่เราเรียนมาเนี่ยก็หาได้อย่างนี้นะคะมาดูต่อค่ะเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะคะเวกเตอร์ A นะคะ A ไป B ไป C ไป D ดังนั้นผลรวมของเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ E นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ A บวก B นะคะบวก C นะคะบวก D นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเวกเตอร์อันนี้เขียนในอยู่ในรูปคณิตศาสตร์นะคะยังไม่ได้เอามุมเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวไว้เราดูนะคะตัวอย่างในตอนต่อไปนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคราวนี้ตัวอย่างนี้จะแตกต่างกับตัวอย่างที่แล้วนะคะก็คือมุมเซตาตัวนี้ นะคะมุมเซตาตัวนี้ไม่ได้อยู่ภายในนะคะ ตัวอย่างที่จะนำเสนอเนี่ยเราจะปูพื้นฐานให้นะคะว่าการแตกแรงเนี่ยแล้วที่เราจำสูตรมาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนนะคะเรามาดูกันค่ะจากรูปนี้เนี่ยเวกเตอร์ A นะคะต่อกับเวกเตอร์ B แล้วได้เวกเตอร์ลัพธ์เป็นเวกเตอร์ C การคิดเราคิดยังไงคะในเมื่อเซตานั้นนะคะเซตานั้นทำมุมกับ นะคะทิศทางของเวกเตอร์ A ซึ่งมันอยู่ด้านนอกนี้นะคะนะคะ มาดูค่ะนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมเลยเมื่อเรานะคะ เอาแกนตัวนี้สร้างขึ้นมาสองแกนซึ่งอยู่ในมิติของแกนนะคะ y และนี่คือมิติของแกนนะคะ x นะคะนะคะมิติของแกน x อันนี้ก็แกน x เหมือนกันนะคะ มองในเรื่องของมิติก่อนนะคะมองในเรื่องของมิตินะคะในที่นี้เนี่ยนะคะในที่นี้เนี่ยเวกเตอร์ b เนี่ยนะคะ ทำมุมเซตาเพราะฉะนั้นนะคะเราแตกค่ะแตกแรงเข้าไปนะคะแตกไปปุ๊บก็ได้เป็นอะไรคะใกล้ cos ไกลไซน์นะคะอันนี้เป็นขนาดของเวกเตอร์ b นะคะแตกลงมาปุ๊บก็ได้เป็น cos เซตาซึ่งเป็นปริมาณของเวกเตอร์ b ในแนวแกน x นะคะในขณะที่เวกเตอร์ a นะคะก็มีขนาดของเวกเตอร์ a ในแนวแกน x เป็นเท่านี้นะคะเราจะเห็นว่าทิศของลูกศรเป็นยังไงคะ จะเห็นดูลูกศรนะคะ จะเห็นทิศจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วลูกศรของ B ก็จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราจะพบว่าแกน x เนี่ยนะคะ ขนาดของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะคะ เวกเตอร์ B ที่อยู่ในแนวแกน x นี้นะคะ เป็นค่านี้ ในขณะที่นะคะเวกเตอร์ A นะไม่มีค่าอยู่ในแนวแกน y นะคะ เรามาดูเส้นปะที่สร้างไว้ให้ตรงนี้นะคะ คราวนี้ถ้าเราต่อแขนเข้ามานะคะ ต่อโทษนะคะ ต่อตรงนี้ออกมานะคะ ก็คือขนาดของเวกเตอร์ A นะคะ บวกขนาดของเวกเตอร์ B นะคะ cos เซตา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างนะคะ ในแนวแกน y ตรงนี้ออกมาให้พอเหมาะกัน ซึ่งจากการแตกเนี่ยนะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ แตกออกมานี้ก็จะได้ขนาดเดียวกันกับขนาดตรงนี้นะคะนะคะ เราจะได้ว่าเป็นนะคะใกล้ cos ใกล้ไซน์นะคะ เราจะได้เป็น b sin เซตานะคะ b sin เซตานะคะ ก็จะเป็นระยะช่วงนี้นะคะที่เราได้นะคะ แล้วก็ระยะช่วงแกน x ตรงนี้ที่เราได้นะคะ b sin เซตานะคะ ก็คือขนาดของเวกเตอร์ b นะคะ คูณกับ sin เซตานะคะ sin เซตาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจะได้นะคะ ผลรวมของเวกเตอร์ c นะคะนะคะเวกเตอร์ c นี้เราแตกแรงแล้วเราใส่ทีละแกนนะคะ cx เป็นค่าในแนวแกน x นะคะ นี่คือ cx และนี่ก็คือค่าของเวกเตอร์ c ในแนวแกน y นะคะ ตรงนี้เราได้แทนค่าเข้าไปค่ะ จะเห็นว่าเห็นไหมคะ เครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหมคะ และ y ก็เป็นปริมาณเท่านี้นะคะ มาดูต่อค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ขนาดนะคะ โจทย์ต้องการหาขนาดของเวกเตอร์ c นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าขนาดของเวกเตอร์ c หาได้จากผลของการ square root นะคะ cx กำลังสองบวก cy กำลังสองนะคะ มาดูค่ะ ค่า cx กำลังสองประกอบไปด้วยค่าอะไรบ้างนะคะ ขนาดของเวกเตอร์ a นะคะ บวกกับนะคะ ขนาดของเวกเตอร์ b คูณกับ cos เซตานะคะ cos เซตาทั้งหมดยกกำลังสองนะ เราก็จะได้ว่านะคะ absolute a กำลังสองบวกสองนะคะ a b นะคะ cos เซตานะคะ บวก absolute b ยกกำลังสองนะคะ cos กำลังสองเซตาอันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งและนี่คือสมการที่สองนะคะ ส่วน cy กำลังสองนะคะ ยกกำลังสองได้เลยนะคะ เราก็ได้เป็นกำลังสอง sin กำลังสองเซตานะคะ เอาเป็นสมการที่สามนะคะนำสมการนะคะที่สองและสามนะคะ แทนในสมการที่นะคะหนึ่งนะคะที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะนะขนาดของเวกเตอร์ c นะคะมีค่าเท่ากับนะคะ square root นะลากยาวๆนิดนึงตุ๊ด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 นะคะยาวมากๆเลยนะคะนะเราก็ได้เป็นนะคะขนาดของเวกเตอร์ A นะคะบวกสองนะนะคะ B นะ cos theta นะคะบวกด้วย B กำลังสอง cos กำลังสองเซตาบวกด้วยนะคะนะ B กำลังสอง sin กำลังสองเซตานะคะนะเห็นไหมคะสองเทอมนี้นะคะสองเทอมนี้นะคะขยายตัวนี้ออกมาให้เห็นว่านะคะ b กำลังสองนะคะวงเล็บ cos กำลังสองเซตาบวก sin กำลังสองเซตานะคะเทอมนี้มีค่าเป็นหนึ่งนะคะมีค่าเป็นหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะดังนั้นขนาดของเวกเตอร์ c นะคะจึงมีค่าเท่ากับนะคะ square root นะคะนะคะ absolute a นะคะยกกำลังสองบวกสองนะคะ a นะคะ b cos theta นะคะบวกด้วย absolute b นะคะกำลังสองเนาะนะคะเราก็จะได้คำตอบมาแล้วว่าโอ้นะคะผลของการรวมเวกเตอร์แบบนี้แล้วมุมอยู่ข้างนอกนะคะไม่ได้อยู่ข้างในสามเหลี่ยมตัวนี้ในที่นี้ก็คือเวกเตอร์ A ต่อเวกเตอร์ B นะคะและเวกเตอร์ C นะคะเซตาเป็นมุมที่เวกเตอร์ B กระทำกับทิศทางนะคะของเวกเตอร์นะคะแนวของเวกเตอร์ A นะคะสิ่งที่เราจะต้องคิดอยู่เสมอนั่นก็คือว่าหนึ่งนะคะเราต้องแตกนะคะนะคะแตกเวกเตอร์นะคะตามแกนนะคะ x y นะคะ x y นะคะอย่างที่สองนะคะเนาะนะคะเราแตกได้แล้วเราก็จะใช้หลักของ พีทากอรัสนะคะหานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ได้แล้วว่าผลของการนะคะคิดนะคะการในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ยพื้นฐานเนี่ยนะคะหลักการมีอยู่สองข้อเลยหนึ่งแตกเวกเตอร์ตามแกน x และ y นะคะสองใช้หลักพีทาโกรัสนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นถึงแนวคิดทางคณิตศาสตร์นะคะในเรื่องการต่อเวกเตอร์ได้อย่างดีนะคะจากตัวอย่างที่ผ่านมาและตัวอย่างนี้จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะก็จะเพิ่มเติมเนื้อหาอีกนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือทิศทางนะคะทิศทางของเวกเตอร์ c นะคะทิศทางของเวกเตอร์ c นะคะในที่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่านะคะเซตานะคะเซตาเนี่ยเป็นมุมนะคะไม่ใช่ทิศทางนะคะเป็นมุมที่ A กับ B กระทำต่อกันแต่ไม่ใช่ทิศทางของเวกเตอร์ c นะคะไม่ใช่ทิศทางของเวกเตอร์ c การที่เราสามารถนะคะแตกค่าต่างๆให้อยู่ในรูปของ ซี เอ็กซ์ ซี วาย เหล่านี้เนี่ยได้เนี่ยมันช่วยทำให้เราหาทิศทางของเวกเตอร์ได้ จากรูปนี้นะคะ ถ้าเราลากตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ซี วาย นะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ นะคะ ขอโทษค่ะ ลากมาถึงตรงนี้นะคะ จากหลักพีทาโกรัสใช่ไหมคะ tan นะคะ เราสมมติให้ว่ามุมนี้เป็นมุมอัลฟานะคะ tan อัลฟามีค่าเท่ากับอะไรคะ นะคะ ซี วาย นะคะ ส่วน ซี เอ็กซ์ นะคะ แตกแรงต่างๆเข้าตามแกน x แกน y นะคะ ทำให้เราสามารถที่จะนะคะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ดูนิดนึง B นะคะ เป็นไงคะ ถ้าโจทย์ถามหามุมนะคะ อัลฟานั่นก็คือมุมที่เวกเตอร์ C นะคะ กระทำกับเวกเตอร์ A หรือโจทย์ให้เป็นรูปแบบนี้มานะคะ อยากรู้ว่ามุมนี้เท่าไหร่ เราก็จะสามารถหาได้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างที่บอกจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ แตกเข้าตามแกนนะคะ นะคะ ในที่นี้สองมิติคือ x y นะคะ อันที่สอง พีทาโกรัสนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็พีทาโกรัสนะคะ อ่ะ โทษค่ะ นะคะ อันนี้ก็พีทาโกรัสนะคะ ค่าต่างๆพวกนี้ หลักการพื้นฐานนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการศึกษาในเรื่องของเวกเตอร์